รู้เลยเนาะ
กับภาพที่ออกมาให้ทุกคนได้เห็นกันทางโซเชียลกับเนเน่ยังไงครับพี่ไบร์ท
ครับก็ ล่าสุดผมมีไปเล่นเป็นเหมือนคอนเสิร์ตครับที่ญี่ปุ่นครับแล้วก็เลยชวนเขาไปให้กำลังใจครับแล้วก็เลยได้มีโอกาสได้ไปเดินเที่ยวกันในเมืองครับแล้วก็ตามภาพที่เห็นครับ
กับความสัมพันธ์กับเนเน่ยังไงพี่ไบร์ท
ครับ จริงๆเราคบกันมาสักพักหนึ่งแล้วครับ แล้วก็จริงๆเราใช้ชีวิตปกติโดยตลอดเลยครับอย่างที่เห็นก็คือ ผมอยู่แถวบ้านผมกินข้าวกันผมทำอะไรทุกอย่างแต่ว่าเราหาจังหวะ ดีๆที่จะบอกทุกคนอยู่แล้วก็พอมันมีภาพที่เห็นเกิดขึ้นเราก็เลยรู้สึกว่าโอเค ผมก็อยากให้ทุกคนได้รู้เรื่องความสัมพันธ์ของเราและอยากให้เกียรติกับทุกๆคนแล้วก็อยากให้ทุกคนได้เห็นความสัมพันธ์ของเราอย่างชัดเจนว่าผมกับนี่ตอนนี้เราคบกันอยู่
พอเปิดวาร์ปอย่างนั้นตกใจไหมพี่ไบร์ทหลังจากเห็นภาพออกมา
จุดเริ่มต้นมันคือยังไง
อะไรนะครับ
ถูกเปิดวาร์ปแบบนั้นตกใจไหมเห็นภาพออกมา
ไม่ครับจริงๆแล้ว เราไม่ได้เขาเรียกอะไรครับเราใช้ชีวิตกันปกติมากครับคือ ถ้าผมอยากจะปิดหรืออยากจะอะไรจริงผมคงไม่ไปเดินชิบูย่าเปิดหน้าคนเป็นหมื่นๆคนหรือแบบไปเดินสวนสัตว์ที่เกาหลีกันเจอคนเป็นพันคนเลยครับ ผมแค่ เรียกว่าไงอ่ะ ผมอยากใช้ชีวิตของเราอยากให้ความรักของเราเป็นความรักที่ธรรมดาและก็ปกติที่สุด
มันเหมือนช่วงเวลาที่เหมาะสมเหรอครับ
กับความ
อะไรนะครับ
มัน
มันเหมือนช่วงเวลาที่เหมาะสม
ที่เหมาะสม
ใช่
ใช่ไหมคะ
ครับเป็นช่วงเวลาที่เขาเรียกอะไรครับ เหมือนก็วันนี้เป็นวันที่ทุกคนได้รู้พร้อมๆกันละกันอะไรเงี้ยก็ขอบคุณที่แสดงความยินดีกับพวกเรา
กับจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์แหละพี่ไบร์ทเริ่มจากจุดไหนอะไรยังไงมาถึงวัน
ครับ
ไปชวนเขาตกได้ยัง
ตอนนี้
เรา
ไงครับ
จริงๆเราเป็นเพื่อนกันมานานมากเลยครับผมรู้จักกับจริงๆผมเห็นเขาตั้งแต่ยังไม่เคยเจอเขาเลยครับเน่ๆเขา ก็อยู่ในวงการมานานแล้วเนาะเราก็เห็นเขาเราก็รู้สึกชื่นชมเขาแล้วก็มีโอกาส ได้มาเป็นเพื่อนกันตั้งแต่ตอนที่ถ่ายTogether the Series ซีซั่นแรกครับแล้วก็เป็นเพื่อนกันมาตลอดครับรู้สึกที่เสียใจคอกันดีส่วน ผมเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมาคุยกันมากขึ้นจริงๆก็คือปีที่แล้วที่เน่กลับมาอยู่ที่ไทยมากขึ้นเลยครับแล้วก็
เริ่มก้าวข้าม friend zone ตอนปีที่แล้ว
อะไรอย่างนั้น
อ่าฮะ
อะไร
ประทับใจอะไรเขาอะถึงแบบอยากจะข้าม step
ทุกอย่างเลยครับ
ว้าว
ขอโทษ
เออ
แรงอาการแรง
ทุกอย่างคือ
ผมไม่เคย ไม่มีความสุขสักวันเลยครับที่อยู่ด้วยกันแล้วก็ แม้แต่ข้อเสียที่เขาบอกว่าเป็นข้อเสียที่คนอื่นไม่ชอบสำหรับผมมันคือความน่ารักครับหมายถึงว่า
หาข้อเสียเขาไม่เจอเลยใช่ไหม
ผม ไม่เจอครับผม happy มากๆครับหมายถึงว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
พี่ส้มเขินทำไมอะ
มัน ไม่รู้สิหรือว่าเราโตขึ้นได้มั้งผมรู้สึกว่ามันคือ เขาเป็นความสบายใจเขาทำให้ผมตื่นออกมาทำงานได้อย่างมีความสุขและทำให้ผมกลับบ้านและหายเหนื่อยทุกวันผมว่านั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับคนที่รักกัน
จริงๆใบกลัว
เขาเป็น safe zone ของเราไหมไบร์ท
สุดๆครับสุดๆครับผมรู้สึกว่านี่คือเพื่อนที่แบบสนิทที่สุดในชีวิตผมและเราสามารถ คุยกันได้ทุกๆเรื่องจริงๆเลย
ระยะเวลาการเข้าก้าวข้าม friend zone ประมาณกี่เดือนแล้วหรือไปกี่ปีแล้ว
จริงๆมันไม่ได้มีอะไร obvious ขนาดนั้นเลยครับมันเหมือนมันค่อยเป็นค่อยไปมันเป็นไปตามธรรมชาติมากๆเลยครับคือเรารู้จักกันมานานมากครับเราเป็นเพื่อนกันมาก่อนเพราะฉะนั้นมันเหมือนแบบ พอเรามั่นใจว่าเราสองคนคือคนที่ดีต่อกันจริง ๆ แล้วความรักครั้งนี้มันคือ ความรักที่เรามั่นใจจริงๆเราก็เลยเหมือนเริ่มออกมาใช้ชีวิตกันตามปกติจริง
อ่า
ๆ น่าจะมีคน เขาเรียกอะไรครับ เหมือนเรา ผมออกมาเล่นฟิตเนสด้วยกันทุกเช้ามาหลายเดือนแล้ว <laughs> อะไร
เราขอเขาเป็นแฟนหรือยัง
อย่าง ตอนที่เปิดตัวมาคือมันมีคนยินดีเยอะมากๆแต่ว่าก่อนหน้านี้ไบร์ทเก่งไหมว่าถ้าเปิดตัวมาแล้วมันจะมี feedback มาถึงไบร์ทยังไงอะไรอย่างเงี้ยหรือถึงเนเน่ยังไง
ผมเชื่อว่า เขาเรียกว่าอะไร เหมือนทุกเรื่องมีสองด้านครับ แต่ว่าสิ่งที่เราเลือกแล้วมันคือสิ่งที่เรามั่นใจแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมเข้าใจทุกๆอย่างที่จะเกิดขึ้นแล้วก็ผมก็ยินดีกับทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตผม แล้วก็พร้อมที่จะ ทำผลงานดีๆต่อไปครับ
อีกทีขอย้อนกลับอีกทีหนึ่งเราขอเขาเป็นแฟนหรือยัง
กลัวไหมว่าแฟนคลับ
อะไรนะครับ
เราขอเขาเป็นแฟนหรือยัง
ขอแล้วครับ ขอแล้วครับ
ขอแล้วเออจะใช้คำว่าแฟนได้แล้ว
ได้ครับ
แล้วไบร์ทรู้ไหมว่านี่คือไบร์ทเป็นพระเอกคนแรกที่ออกมาประกาศทางโซเชียลว่า
ครับ
กำลังศึกษาดูใจ
ประกาศกับ
ผม คือ จริง ๆ ผมอยากให้ทุกคนรู้จักปากผม
อ่า
ผมอยากให้ทุกคนรู้จักปากผม ผมอยากเป็นคนพูดเอง แต่ว่า พอมันมีแบบนี้เกิดขึ้น ผมก็เลยรู้สึกว่า เราต้องให้เกียรติทุกๆคนทั้งตัวเน่เอง แล้วก็ทั้งแฟนคลับแล้วก็ทุกคนที่แบบมีความสงสัยในเรื่องนี้ผมอยากให้ทุกคนได้รู้พร้อมกันผมรู้สึกว่าได้ยินจากปากผมดีกว่า ที่จะได้ยินจากเห็นจากรูปคนอื่น หรือว่าแบบต้องให้เป็นแบบมีเหตุการณ์อื่นมา เพื่อให้ผมต้องออกมาพูดอะไรเงี้ยครับ
เหมือนการประกาศของต้นสังกัดเนี่ยมีความกังวลเรื่องกระแสของแฟนคลับพอสมควรเหมือนกันถ้าดูจากเนื้อหาที่ประกาศออกมา
ครับ ครับ ผมรู้สึกว่าเขาเรียกว่าอะไรอะครับ เราแคร์ ผมแคร์แล้วผมก็เป็นห่วงแล้วผมก็อยากให้ทุกคนมีความสุขคือผมมาทำงานตรงนี้ครับ ผมสาบานเลยว่า ผมมาเพื่อ spread love and positivity เท่านั้นครับ ผม อยากให้ทุกคนมีความสุข ผมอยากให้ทุกคนที่เห็นผลงานของเราแบบได้ยิ้มผมไม่อยากให้ใครต้องรู้สึกไม่ดีเลย แล้วผมไม่เคยมีเจตนาที่ไม่ดีจริงๆ เพราะฉะนั้น มันคือสำหรับผม ผมอยากให้ ทุกคนเอาใจช่วยพวกเรา
แสดงว่าเราค่อนข้างเชื่อมั่นในตัวของแฟนคลับเราพอสมควรเลยใช่ไหม
ครับผมเชื่อว่า เขาเรียกว่าอะไรครับ ไม่รู้สิผมไม่รู้ว่าผมเข้าใจความรักถูกไหมครับ เวลาผมรักใครสักคนผมอยากให้เขากินอิ่มนอนหลับมีความสุข ถ้า และผู้หญิงคนนี้ทำให้ผมมีความสุขมากเลยครับ
อืมและ
ทุกคำที่ก่อนจะแถลงออกมาทั้งคู่อะไบร์ทต้องผ่านการพูฟจากทั้งไบร์ทและเนเน่ด้วยไหมจ๊ะ
ครับจริงๆเราคุยกันครับ
อ่า
เราคุยกันผมจริงๆเราคุยกันทุกๆเรื่องครับ
เรื่อง
อ่ะตอนนี้ก็คือเป็นพ่อหนุ่มคลั่งรัก100%แล้วนะคุณ
ข้างรักไหม
เป็น part หนึ่งของชีวิตแล้วกัน
อ่า
ยอมรับออกมาซะดีๆ
ทำมาซะดี
อ่ะอีก ไปอีกเรื่องหนึ่งกับเรื่องของสครับที่มีกระแสออกมาในทวิตเรื่องว่าการใช้ลิขสิทธิ์เพลง
ครับครับ อ๋อ ครับผมว่าจริงๆได้เป็นเรื่องเข้าใจผิดครับ คือว่าคือทาง จริง ๆ ทางตัวผมเองในฐานะศิลปินเราจริงๆงานของผมคือพี่ครับผมจะเล่นเพลงนี้ แต่ว่าพอเราไปสืบแล้วพอเราเห็นเรื่องเราก็ไม่นิ่งนอนใจครับเราไปสืบแล้วเราก็เห็นว่าอ๋อจริงๆทางตัวทีมงานของผมเองทาง partner ผมที่ญี่ปุ่นหรือว่าตัวทางตัวองค์กรที่ทาง partner ของผมไป เขาเรียกว่าอะไรครับใช้บริการในการขออนุญาตเนี่ยทุกคนทำตามขั้นตอนหมดแล้วเรียบร้อยทั้งหมดอะไรเงี้ยครับแล้วก็ น่าจะเป็นการเขาเรียกว่าอะไรครับ เราขอจากเจ้าของลิขสิทธิ์แล้วแต่เจ้าของผลงานยังไม่รู้มากกว่าน่าจะเป็นตามขั้นตอน process แหละ ที่เขายังไม่รู้อะไรเงี้ยแต่ว่าก็จริงๆเรามีการคุยกันหลังบ้านเรียบร้อยแล้วครับก่อนที่ผมจะออกมาแถลงการทุกอย่างผมได้มีการ inform ทีมผมได้มีการ inform กับทีมของพี่บอลทุกๆอย่างแล้วเพราะฉะนั้นก็คือเราทำตามขั้นตอนทุกอย่างครับแล้วก็เป็นเรื่องเข้าใจผิดกันตอนนี้ไม่มีอะไรแล้วครับ
ตอนนี้ถือว่าเข้าใจทั้งสองฝ่ายเนาะ
เข้าใจตรงกันแล้ว
เข้าใจกันดีครับเข้าใจกันดีครับเข้าใจตรงกันครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ครับ